ถ้าคุณกำลังมองหากระบังหน้างานเชื่อมนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมแบบต่างๆ หรือแม้แต่งานเจียนะครับที่ให้การป้องกันสูงที่สุด แล้วก็มุมมองชัดเจนนะครับสวมใส่สบาย ผมขอแนะนำตัวเด็ดตัวนี้เลยนะครับผมกระบังหน้างานเชื่อมยี่ห้อ BOLLE รุ่น VOLT นะครับผมผมเชื่อเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์สำหรับงานเชื่อมทุกประเภทอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ultimate Plus Supply อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับสำหรับตัวกระบังหน้าสำหรับงานเชื่อมนะครับยี่ห้อ BOLLE รุ่น VOLT นะครับผมจากประเทศฝรั่งเศสนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวของดีไซน์และวัสดุกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมโดยสำหรับตัวของวัสดุที่เป็นตัวของโครงด้านหน้านะครับผมตัวนี้เนี่ยจะทำจากโพลีเอไมด์นะครับผม พี เอ หกหก นะครับซึ่งจะมีในเรื่องของความแข็งแรงนะครับคงทนป้องกันความร้อนแล้วก็ป้องกันการลามไฟได้ดีนะครับผมน้ำหนักโดยรวมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กรัมเท่านั้นนะครับผมน้ำหนักเบาสวมใส่สบายนะครับแล้วก็ที่ด้านบนนะครับผมในส่วนของตัวที่ปรับศีรษะนะครับผมเวลาที่เราสวมใส่เนี่ยก็จะสามารถปรับได้ทั้งหมด ห้า ระดับนะครับผมซึ่งจะทำให้กระชับเวลาที่เราสวมใส่นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยตัวของสายรัดเนี่ยเขาจะเป็นในรูปแบบของแบบปรับหมุนนะครับผมสามารถหมุนเพื่อปรับกระชับได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นดีไซน์นะครับผมเขาจะเรียกว่าดีไซน์ ergonomic นะครับผมซึ่งจะทำให้กระชับนะครับเข้ากับสรีระของผู้สวมใส่อย่างแน่นอนครับผม โดยสำหรับตัวเลนส์รุ่นนี้นะครับผมจะมีตั้งแต่เฉดสี่นะครับแล้วก็ เก้า จนถึง สิบสาม เลยนะครับซึ่งเฉดสี่เนี่ยก็จะเหมาะกับงานที่เป็นงานเจียนะครับส่วน เก้า ถึง สิบสาม เนี่ยก็จะเป็นการปรับระดับในรูปแบบของงานเชื่อมนะครับโดยเลนส์เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของ auto lens นะครับปรับแสงเองนะครับโดยมีการปรับในเรื่องของค่า sensitive นะครับแล้วก็ค่า delay อยู่ภายในนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้พลังงานจากตัวของโซล่านะครับแล้วก็มีพลังงานจากถ่านด้วยนะครับผมสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปได้นะครับผมในส่วนของการป้องกัน ยู วี นะครับผมสามารถป้องกันได้ทั้ง ยู วี แล้วก็ ไอ อาร์ ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมลดความเสี่ยงจากแสงเชื่อมแล้วก็ความร้อนนะครับผมแล้วก็ตัวของเลนส์นะครับผมได้มีการเคลือบตัวของ Anti Scratch แล้วก็ Anti Fog นะครับป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็ป้องกันการเกิดฝ้าอีกด้วยเวลาที่เราทำงานนะครับผมตัว Electro Optical Filter นะครับผมจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบคูณเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับผมความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับผมมุมมองในการทำงานเนี่ยก็จะกว้างอยู่ที่ เก้าสิบหก คูณ สามสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับซึ่งจะช่วยลดในเรื่องของอาการเมื่อยตานะครับผมเวลาทำงานก็จะไม่ต้องมีการเพ่งในการทำงานนะครับผมซึ่งด้านหน้านะครับผมก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับ สอง จุดนะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกับระบบ delay แล้วก็ตัวของ sensitivity control นะครับที่จะช่วยในเรื่องของการปรับค่าแสงอัตโนมัตินะครับผมแบบที่ผมบอกในขั้นต้นนะครับ ในส่วนของมาตรฐานนะครับผมจะมีหลักๆด้วยกัน สาม ตัวนะครับตัวแรกนะครับผมก็จะเป็น อี เอ็น หนึ่งหกหก นะครับตัวนี้จะเป็นมาตรฐานแว่นตานิรภัยของยุโรปนะครับตัวที่สองจะเป็น อี เอ็น หนึ่งเจ็ดห้า นะครับมาตรฐานอุปกรณ์ป้องกันตาและใบหน้าสำหรับงานเชื่อมและมาตรฐานสุดท้ายนะครับก็จะเป็น อี เอ็น สามเจ็ดเก้า นะครับเป็นมาตรฐานฟิลเตอร์ปรับแสงอัตโนมัติครับ สรุปจุดเด่นนะครับของเจ้าตัว BOLLE รุ่น VOLT ตัวนี้นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของงานเชื่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมรูปแบบไหนหรือแม้แต่งานเจียนะครับเจ้าตัว BOLLE VOLT ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์กับทุกงานเชื่อมเลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวการปรับแสงอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับต่อมานะครับผมในเรื่องของการปรับ delay นะครับผมตัวนี้เขาก็จะมีในเรื่องของอ่าเซนเซอร์สองจุดนะครับผมที่เป็นระบบ delay แล้วก็ sensitivity นะครับผมในการปรับแสงนะครับแล้วก็น้ำหนักที่เบานะครับผมเพียง สี่ร้อยแปดสิบ กรัมนะครับผมมาตรฐานสากลนะครับผมเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ความมั่นใจในการทำงานนะครับแล้วก็ตัวของเลนส์นะครับผมที่เป็นตัว auto เนี่ยก็สามารถดึงพลังงานจากทั้งโซล่านะครับแล้วก็จากตัวถ่านได้อีกด้วยนะครับเป็น สอง ระบบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากใครสนใจนะครับหรือกำลังมองหาในส่วนของตัวกระบังหน้างานเชื่อมดีๆนะครับผมก็อย่าลืมเจ้าตัว BOLLE รุ่น VOLT ตัวนี้นะครับผมจาก Ultimate Plus Supply นะครับผมสามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับผมอย่าลืมติดตามกันครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ